กันก่อนได้นะคะแคปนอยวันนี้ไม่ทันอ่ะน้องมาดามยังไม่ให้แคปนะคะเดี๋ยวน้องมาดามให้แม่แม่ แคปอ่าแนวทางฮานอยแล้วก็แผ่นที่สองก็จะเป็นหวยซองรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะจ๊ะแม่พร้อมฟาดพร้อมปังได้เลยนะจ๊ะอ่ะพิมพ์คำว่าหวยซองมาให้น้องมาดามหน่อยค่ะแม่ มื่อนี้เบิงทั้งสีลิปทั้งฟิลเตอร์กับแบบว่าเข้ากันอยู่เนาะแม่เนาะได้อยู่นะอ่ะ <laughs> ได้อยู่จ้าโอเคแม่แม่อ่ะเลิศค่ะอ่ะทุกคนสี่ร้อยกว่าคนดูขอคนละสองแชร์ใครอยากได้หวยซองพิมพ์คำว่าหวยซองมาให้น้องมาดามด้วยค่ะแม่งวดนี้เลขดัง เลขดังตอนนี้น้องมาดามยังยังไม่รู้แบบว่ามันจะมาตัวไหนนะแต่ว่า ตอนเนี้ย ป้าเขาไปเอาเลขมาแต่ไหนน่าจะเป็นเลขปฏิทินทุกคนน่าจะเป็นเลขปฏิทินอ่ามันจะมีเลขอะไรส่วนมากจะเป็นเลขสามตัวเป็นเลขหนึ่งหกหนึ่งอ่าเจ็ด อ่าเจ็ดอะไรนะเจ็ดสี่หกอะไรสักอย่างนี่แหละแม่นี่เด้อ เจ็ดหนึ่งสี่หกสี่หกหกเจ็ดสี่แล้วก็หกหนึ่งหกเป็นเลขปฏิทินแม่งวันที่แล้วมันก็เข้าเลขปฏิทินอืมงวดนี้ถ้าจะเอาแบบว่าลองตามเลขปฏิทินอย่างประมาณนี้อาจจะน้องมาดามก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเข้าอะไรเนาะมันก็แล้วแต่ดวงเราดวงใครดวงมันด้วยอะไรประมาณเนี้ยอืม ผู้ใดถืองวดเมื่อกี้กลับไปเฮ็ดทำบุญทำทานไว้จักหน่อยในเด้อแม่เด้อจะได้แบบว่าเลิศเลิศอะไรประมาณเนี้ยสะสมบุญเพื่อจะแบบว่างวดนี้เราจะได้ปังเราจะได้เฮงอีกนะคะทุกคนอ่ะพิมพ์คำว่าหวยซองมาให้น้องมาดามหน่อยค่ะแม่ใครยังไม่แชร์แชร์ให้น้องมาดามด้วยนะขอคนละสองแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมาดามหน่อยนะคะสวัสดีห้าร้อยคนดูด้วยนะคะแม่อ่ะเดี๋ยวรอแม่แม่เข้ามาก่อนเนาะอีกแป๊บหนึ่งนะทุกคน ให้แม่แม่พิมพ์คำว่าหวยซองมารอก่อนนะคะช่วงนี้วันนี้ก็เดี๋ยวน้องมาดามก็จะให้แคปสองแผ่นเนาะแนวทางฮานอยแล้วก็แนวทางหวยซองรัฐบาลไทยนะจ๊ะแม่แม่จะได้แบบว่าใครที่ชอบก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้ได้เลยนะทุกคนซื้อตัวกลับไว้ด้วยนะทุกคนซื้อตัวกลับไว้ด้วยอืมแบบว่าซื้อลอตเตอรี่เนาะ อ่าตัวที่น้องมาดามให้ไปตรงๆนะซื้อไว้สักสองสามใบส่วนตัวกลับก็ซื้อไว้สักใบอะไรประมาณเนี้ยจะได้แบบว่าเลิศเลิศปังๆนะคะทุกคนอืม ลองเล่นลองตามดูก่อนนะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องคาดหวังจากเลขจากแนวทางที่น้องมาดามให้ไปนะทุกคนน้องมาดามบอกเลยนะที่นี้ว่าน้องมาดามไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะทุกคนไม่รู้ด้วยว่าหวยจะออกอะไรจะเข้าตัวไหนด้วยนะคะให้แม่แม่ใช้สติในการเล่นใช้สติในการซื้อด้วยนะแม่ดูแนวทางน้องมาดามให้เป็นแนวทางแม่มักแม่ค่อยซื้อแม่ค่อยตามแต่ถ้าแม่ไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะคะห้าร้อยกว่าคนดูพิมพ์คำว่าหวยซองมาค่ะแม่ ก็เปิดเพลงให้แม่ๆฟังไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันเนี้ยหวยซองของน้องมาดามแบบเอาจริงแม่มัน มันก็เป็นแบบว่าเลข เลขดังมาหลายงวดแล้วนะ <laughs> น้องมาดามก็ไม่คิดว่ามันจะเขาจะเอาให้ตัวเนี้ยมาปล่อยแต่ถามน้องมาดามว่าชอบไหมก็ไม่ได้ชอบมากนะแม่สำหรับเลขหวยซองวันเนี้ยเอาจริงไม่ได้ชอบมากเลยแต่ว่า เลขเนี้ยมันแบบเป็นเลขสวยอยู่อย่างเนี้ยอืมแต่ว่า ถามว่าเลขรัฐบาลชุดนี้ช่วงนี้ปีนี้น้องมาดาม บอกเลยว่าชอบเลขที่ไม่สวยอืมชอบเลขที่ไม่สวยอย่างเช่นอ่ะเลขติดศูนย์อย่างเงี้ยหรือว่าเลขติดหนึ่งติดสองอย่างเงี้ยอ่ะเลขต่ำๆอ่ะทุกคนเลขมันจะไม่สวยเนาะถ้าเลขต่ำๆแต่ว่าถ้าเลขสวยมันก็จะแบบพวกเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเงี้ยเขาจะเรียกว่าเลขสวยเนาะแม่เนาะเออแต่ก็ แต่วันเนี้ยก็เลยแบบเขาให้ปล่อยตัวเนี้ยก็เลยแบบว่าเอาตัวเนี้ยมาปล่อยให้แม่ๆก่อนส่วนใครที่แบบว่าอยากได้เลขวิ่งเลขรูดเดี๋ยววันที่หนึ่งสิงหาน้องมาดามก็จะให้แม่ๆ แคปแล้วก็จะเอาตัววิ่งตัวรูดตัวฟันอย่างเงี้ยให้แม่ๆได้เลือกเล่นได้เลือกซื้อแล้วเนาะเพราะว่าบางคนก็ชอบเล่นแต่วิ่งรูดอะไรประมาณนี้ส่วนใครที่ชอบตัวเจาะหรือว่าเม็ดเดียวอย่างเงี้ยก็รอรอก่อนนะคะส่วนวันนี้หวยซองเดี๋ยวเอาไปให้ก่อนหนึ่งหาง จากน้องมาดามแซมมี่นะคะงวดที่แล้วเข้าห้าสามตรงๆเลยมีคนถูกลอตเตอรี่เยอะมากไทยหกสี่แม่น้องมาดามอ่ะเดี๋ยวรอดูรอแคปแนวทางน้องมาดามนะแม่อ้อยนะว่าจะตรงใจกับเลขที่แม่อ้อยชอบหรือเปล่านะจ๊ะหรือว่า เลขตัวนี้ก็ไม่แน่นะทุกคนแต่ละพื้นที่มันอาจจะตรงกับเลขดังเลขอันเพราะว่ามันเป็นเลขเลขสวยเลยทีเดียวเลขสวยอยู่แต่ว่า บางคนที่แบบว่าหาซื้อได้ก็ซื้อส่วน ถ้าตรงกับเลขที่เจ้ามือเขาจ่ายครึ่งหนึ่งหรือว่าอันอย่างเงี้ยแม่แม่ต้องซื้อเด้อรอเอาหวยซองชุดใหม่เหมือนงวดที่แล้วที่น้องมาดามปล่อยให้หาหาง อ่าอันหมดทุกหางเลยค่ะแม่อีดีอันหมดทุกหางมีแต่เลขหาสามที่บ่อัน <laughs> มันก็ไปออกเลขที่บ่อันเห็นบ่เออจริงๆบางทีแบบเลขที่มาดังๆมาแรงๆเงี้ยมันไม่ออกหรอกแม่ จะมีนานๆทีออกทีหนึ่งอืมมันจะเป็นแบบนั้นแหละ ยังจะมีศูนย์อยู่อีกบอกอ่าน้องมาดามก็ไม่แน่ใจนะแม่แต่น้องมาดามก็ยังชอบเลขศูนย์อยู่นะเอาจริงอืมชอบเลขศูนย์อยู่ชอบเลขต่ำๆชอบเลขที่แบบมันไม่สวยเลยอ่ะแม่เอาจริงเลขมันออกง่ายกว่าแต่ถ้าเลขแบบว่ามาสวยๆอย่างเงี้ยมันออกยากแม่เออไม่เขาสิล็อกอย่างไงเข้านะอ่ะ น้องมาดามกับบอลลูนเนาะว่าเลขมันจะออกอย่างถ้ารู้น้องมาดามก็คงให้แค่แบบว่าอ่า ตัวเดียวหางเดียวแค่นี้พอจบอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะสวัสดีเจ็ดร้อยคนดูด้วยนะคะทุกคนแม่แม่พร้อมฟาดพร้อมแคปกันเลยอย่างใคร หวยซองรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะจ๊ะแม่ สวัสดีเก้าร้อยคนดูด้วยนะคะเก้าร้อยกว่าคนดูแคปแล้วกดเลขแปดสี่มาให้น้องมาดามด้วยค่ะแม่ เก้าร้อยกว่าคนดูแคปแล้วกดเลขแปดเจ็ดมาให้น้องมาดามด้วยค่ะ หวยซองรัฐบาลไทยมาแล้วนะคะมาแล้วนะคะแม่ยังติดใจเก้าสามอีกแล้วลูกชอบเก้าสี่อัดจัดเลยค่ะแม่อ่ะหวยซองรัฐบาลไทยมาแล้วนะคะทุกคนแคปแล้วกดเลขแปดเจ็ดมาให้น้องมาดามด้วยค่ะใครชอบก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะทุกคน ซื้อตัวกลับด้วยแปดเจ็ดเจ็ดแปดไปเลยนะจ๊ะแต่ว่าแปดเจ็ดอัดหนักเลย จะได้จบๆค่ะแม่ โอ้ยฝนตกแล้วแม่อ่ะหวยซองรัฐบาลไทยแคปแล้วกดเลขแปดเจ็ดมาเลยค่ะแม่ แคปแล้วกดเลขแปดเจ็ดมาให้น้องมาดามด้วยนะคะทุกคน ชอบก็ซื้อได้เลยนะทุกคนไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะคะ หวยซองรัฐบาลไทยงวดนี้ใครชอบแล้วแคปแล้วกดเลขแปดเจ็ดมาให้น้องมาดามด้วยค่ะแม่ชอบค่อยตามนะ จะได้แบบว่าลดลดปังๆนะคะทุกคน ใครยังไม่มีที่ซื้อหรืออยากเข้ากลุ่มแนวทางกดลิงก์หน้าไลฟ์สดเข้าไปได้เลยนะคะแม่ ดีเจฟลุกฟริกสันอ่ะ ขอบคุณค่ะปังปังเฮงเฮงรวยๆค่ะแม่อาแคปแล้วกดเลขแปดเจ็ดมาเลยค่ะ ฝนตกอีกแล้วทุกคนข้างนอก สุดปังค่ะใครไม่ทันฮานอยพิมพ์คำว่าไม่ทันนอยนะทุกคนเดี๋ยวให้แม่แม่แคปรัฐบาลไทยไปก่อนนะจ๊ะส่วนฮานอยเดี๋ยว น้องมาดามลงให้ในเพจในใต้